สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับผมจะมาพาท่านผู้ชมนะครับ มาสมัครกระเป๋า Wallet กระเป๋าที่สองนะครับ เปิด Trust Wallet มานะครับผมไปที่ Setting ด้านล่างครับ ไปที่กระเป๋าสตางค์แล้วก็กดบวกข้างบนนะครับ จากนั้นกด Create New Wallet แล้วกดตรงนี้นะครับ Continue ก็จะมี seed นะครับผม Copy seed ไว้นะครับ Copy seed โอเคครับ หลังจากที่เราส่งไปในอีเมลของตัวเองแล้วนะครับ กด Continue นะครับผม หลังจากที่เรียง seed นะครับผม สิบสอง คำนะครับ จากนั้นนะครับผมก็กดดันข้างล่างนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ อันนี้เป็นกระเป๋าที่สองของเรานะครับ จากนั้นถ้าเราจะเปลี่ยนกระเป๋าก็มาที่ setting นะครับผม มันก็จะมีกระเป๋าหนึ่งกระเป๋าสองนะครับ ถ้าจะไปกระเป๋าหนึ่งนะครับผมก็คลิกนะครับ ก็มา setting เหมือนเดิมครับ ถ้าจะมากระเป๋าสองก็คลิก คลิกเอ่อที่กระเป๋าเลยนะครับ อย่างนี้มันก็จะดูรกไปนะครับผม อย่างนี้ครับก็จะดูรกไปหน่อยนะครับ เหรียญ AirDrop หรือโทเค็นนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะรวบรวมไว้ให้นะครับ ก็น่าจะเป็นคลิปหน้าๆนะครับ ก็ก็มีประมาณนี้นะครับผมท่านผู้ชม คลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปแล้วครับผมไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย